ไปกันต่อครับกับเรื่องที่วันนี้นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันก็เป็นเรื่องของวงการ AI ครับแล้วก็ถ้าพูดถึงวงการ AI ก็ต้องพูดถึง ChatGPT แน่นอนครับแล้วก็ต้องบอกเลยครับว่า OpenAI เนี่ย ถือเป็นแพลตฟอร์มที่เติบโตเร็ว
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
ที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ OpenAI กลายเป็นแพลตฟอร์มธุรกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์มีผู้ใช้บริการทั่วโลกเกิน 1 ล้านรายภายในเวลาไม่ถึง 2 ปีครับแล้วก็เปิดให้ใช้ในเชิงพาณิชย์ด้วยทีนี้ไอ้1ล้านรายในช่วงแรกๆเนี่ยยังไม่เยอะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นลูกค้าธุรกิจนะไม่ใช่ user แบบ consumer product นะคือธุรกิจเนี่ยเข้าไปใช้บริการครับแต่ถ้าเกิดว่ามองถึงเรื่องของคนใช้จริงๆต้องบอกเลยครับว่าผู้ใช้งาน ChatGPT มีมากถึง800 ล้านคน องค์กรเนี่ย100 ล้านรายครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปเนี่ย800 ล้านคนก็คือเยอะมากนะเกือบ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของประชากรโลกเลยนะครับก็ต้องบอกว่า มีคนเข้าไปใช้ต่อสัปดาห์ถึง800 ล้านคนแล้วก็ ทำความคุ้นเคยกับการใช้พวก ตัวของ AI มากขึ้นเรื่อยๆรวมไปถึงองค์กรเองก็มีบุคลากรในองค์กรเข้ามาใช้ครับ ทำให้การบริการที่เรียกว่า ChatGPT Enterprise เนี่ยเติบโตถึง 9 เท่าครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาแล้วก็ ChatGPT for Work นะครับมีผู้ร่วมใช้งานถึง 7 ล้านบัญชีเพิ่มขึ้น 40% ภายใน 2 เดือนแรกๆเขาให้ใช้แบบคนทั่วไปใช่ไหมตอนนี้ก็เริ่มเป็นแบบองค์กรครับแล้วก็มีการผลักดันจากพนักงานครับที่ อยากที่จะใช้ตัวChatGPT หรือ AI เนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำงานแล้วก็เริ่มคุ้นเคยกับการใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ประสิทธิภาพที่วัดผลได้ต้องบอกเลยครับว่า 75% ขององค์กรที่ใช้ AI เนี่ย ให้ผลลัพธ์ตอบแทนเชิงบวกมากครับสอดคล้องกับ กรณีศึกษาอย่างบริษัท Indeed ครับที่ใช้ API ของ OpenAI เขาบอกว่าเขาช่วยเพิ่มผู้สมัครงาน 20% แล้วก็อัตราการจ้างงานอีก 13% แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้ AI ไม่ได้ลดคนครับกลับกลายเป็นว่า recruit คนที่มีศักยภาพเหล่านั้นเข้ามาเพิ่มมากขึ้นต่างหากแล้วก็ได้ประสิทธิผลของงานเพิ่มมากขึ้นด้วย ทีนี้ต้องบอกเลยครับว่ามันมีความจำเป็นในการแข่งขันครับเพราะว่าในยุคของ AI เนี่ยปัจจัยในการอยู่รอดขององค์กรก็คือเร็วแม่นยำเพราะฉะนั้นทั่วโลกเองนะองค์กรต่างๆก็อยากที่จะใช้ AI แต่ว่าต้องได้รับความมั่นใจครับว่าจะสามารถ ใช้ AI ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยสูง ถึงจะสามารถแข่งขันได้ไม่ใช่ข้อมูลของเรารั่วไปหาองค์กรอื่นหรือว่าคู่แข่งนั่นเองนะผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับธุรกิจจึงจำเป็นมากครับที่จะต้องมีการให้บริการในรูปแบบขององค์กรมากยิ่งขึ้นเพื่อจะได้สโคปข้อมูลเนาะแล้วก็ป้องกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ชุดเครื่องมือสำหรับ AI สำหรับองค์กรเนี่ยจะต้องพัฒนาเพิ่มมากขึ้นจริงๆนะแล้วก็ต้องครบวงจรมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็น company knowledge นะก็คือเขาเรียกว่าคลังสมองขององค์กรสมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไร เวลาที่เราคิดเรื่องอะไรใหม่ขึ้นมาได้เนี่ยเราก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นไฟล์กลางเพื่อจะให้คนรุ่นหลังๆมันอ่านต่อได้ แต่ตอนนี้จะนำข้อมูลแบบนั้นนะครับเข้าไปใน AI เพื่อให้มันประมวลผลแล้วก็คนรุ่นใหม่ๆก็สามารถถามได้เลย มันก็จะทำให้งานมันเดินหน้าง่ายขึ้นไม่ต้องรอถาม senior นะถามAI ในองค์กรก็สามารถได้คำตอบเลย รวมไปถึงการเป็นผู้ช่วยเขียนโค้ดครับที่ชื่อว่า Code X นั่นเองนะหรือมีการพัฒนาเพิ่มเติมมากขึ้นอีกสำหรับองค์กรนะโดยการทำเป็น Agent Kit ก็คือใช้ AI หลาย ๆ ตัวครับมาทำงานที่มันซ้ำซากอ่านอีเมลลงตาราง วิเคราะห์ข้อมูลทำ report แบบนี้ไม่ต้องใช้คนแล้วนะ ใช้ AI มาช่วยแล้วก็ทำเป็นแบบ agent เลยนะครับ รวมไปถึงการทำ multi model ของ AI ครับที่จะทำให้ทั้งภาพข้อความรูปภาพวิดีโอและเสียงเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้นะ ไม่ใช่ทำเป็น individual แบบแยกใครแยกมัน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยครับว่า OpenAI ในปี 2026 เนี่ยก็จะยกระดับแพลตฟอร์มให้กลายเป็น Operation System for Work มากยิ่งขึ้น แต่ต้องอย่าลืมครับว่าผู้ท้าชิงอย่าง Gemini ใน Google เองก็พยายามมากครับที่จะสรรสร้างระบบปฏิบัติการที่ตอบโจทย์ในองค์กรเช่นกันครับ เพราะเขารู้ว่าคนในองค์กรเนี่ยโดยเฉพาะองค์กรแล้วก็สถาบันการศึกษาเนี่ยมีการใช้งานเยอะจริงๆครับ ก็ต้องไปดูกันครับว่า แล้ววันนี้เพื่อนๆคุ้นชินกับ AI กันมากน้อยแค่ไหนแล้วใช้ AI เขาเรียกว่าเต็มประสิทธิภาพกันหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับ ปีถัดไปนะว่า AI จะเข้ามากลายเป็น เรื่องปกติ แล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันแบบแยกกันไม่ออกเลยเนาะ
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน 3D Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก 45 นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ